ขณะที่กลับมาที่ประเทศไทย รัฐมนตรีดีอีประเสริฐ จันทรรวงทองบอก กรณีประชาชนเรียกร้องระบบแจ้งเตือนเหตุอันตรายว่ากระทรวงดีอีกับมหาดไทยเคยพัฒนาแอปพลิเคชันไทยดีร่วมกันอยู่
ตอนนี้มี member ประมาณ สิบ กว่าล้านคนและกำลังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการแจ้งเตือน อีกแนวทางก็คือจะประสานกับกสทช.อันนี้เนี่ยคือ ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยมันก็แปลว่าคนที่ไม่ได้ติดตั้งแอปก็ไม่รู้
ใช่ใช่ค่ะ
แต่ระบบที่อันนี้สำคัญกว่า
ก็คือประสานไปที่กสทช.ให้ติดต่อเครือข่ายทั้งหมดส่งสัญญาณแจ้งเตือนประชาชนเวลาเกิดเหตุค่ะ
ซึ่งมันสามารถจะทำได้ท่านผู้ชมไหม เรียกว่าระบบการสัญญาณกระจายสัญญาณที่เรียกว่า cell broadcast เมื่อวานนี้ อภิปรายในสภาก็มีการพูดถึงระบบที่สามารถจะส่งสัญญาณ เป็นต้นว่ากรณีอย่างพารากอน มันมีเครือข่ายมือถือตรงไหนอย่างไร
ค่ะ
ก็ส่งไปเฉพาะโซนนั้นแล้วให้มันครอบคลุมลงไปในพื้นที่นั้น
ค่ะ
ให้คนอยู่ในสถานการณ์และบริเวณโดยรอบได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะการจะประกาศกันกลางห้างในขณะที่คนร้ายอยู่เนี่ย
มันจะยิ่ง
มันอาจจะยิ่งก่อให้เกิดความตื่นตระหนกมันจะต้องมีการคัดกรองข้อความว่าจะทำอย่างไรให้เกิดสติและได้รู้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ค่ะ
ท่านบอกว่าจะคุยกับกสทช.ภายในวันสองวันนี้ใช่ไหม
จะเร่งดำเนินการให้เร็วที่สุดค่ะ
ขณะที่เมื่อวานการประชุมสภากรุงเทพมหานครก็มีการหยิบเอาประเด็นนี้มาพูดกัน โดยสกเขตบางรัก พูดถึงประเด็นว่าให้ดูเกาหลีใต้เขาเป็นตัวอย่างนะน้องไบรท์
ใช่ค่ะว่ามันมีประสิทธิภาพอย่างไรค่ะเกาหลีใต้เนี่ยเขาแจ้งเตือนหลายด้านและมีประสิทธิภาพมากและเป็นข้อมูลที่ส่งจากรัฐบาลนะคะ
อืม
มีความถูกต้องเป็นข้อเท็จจริงและมีแนวทางปฏิบัติที่ถูกต้องน่าเชื่อถือด้วย
นี่
คือเขาบอกว่ากทมเนี่ยข้อมูลคร่าวๆที่อาจจะส่งอาจจะเป็นสถานการณ์ตำแหน่งสถานที่ข้อแนะนำและเบอร์ติดต่อฉุกเฉิน
อืม
แล้วก็ควรจะแจ้งเป็นแบบเรียลไทม์ค่ะ
นี่ ท่านผู้ชม